สิ่งนี้เป็นโรคทางจิตที่เกี่ยวกับการชอปปิ้งซื้อของมากเกินไป และสิ่งนี้พบว่าในปัจจุบันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกับผู้หญิงและผู้ชาย มาร่วมไขคำตอบสร้างความเข้าใจเสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้วใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
Shopaholic นะครับหรือว่าพฤติกรรม Shopping Addiction นะครับเป็นพฤติกรรมการเสพติดการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็น ซื้อสินค้าที่ไม่ได้ใช้นะครับซื้อสินค้าที่ไม่ได้มีความต้องการ พฤติกรรมการซื้อสินค้าแบบ Shopaholic เนี่ยนะครับมี 4 แบบนะครับอันแรกก็คือรูปแบบการเสพติดแบบช้อปปิ้งแบบ compulsive นะครับถูกบีบบังคับ ต้องการซื้อสินค้าที่แบบมากเกินไป โดยที่ไม่มีความสามารถในการจ่ายได้นะครับไม่มีความจำเป็นในการใช้สินค้านั้นเลย อันที่ 2 ก็คือการซื้อแบบตอบสนองความต้องการเชิงอารมณ์นะครับก็คือ emotional buying เช่นบางคนมีความเครียดจากการใช้ชีวิตความเครียดจากการทำงานนะครับก็จะใช้การช้อปปิ้งเนี่ยเพื่อการระบายความเครียดนะครับหรือว่าการสร้างความสุขให้กับตัวเองนะครับอันที่ 3 ก็คือการซื้อแบบคลั่งไคล้นะครับแบบ addictive buying นะฮะอันนี้เฉพาะกลุ่มคนที่มีงานอดิเรกบางอย่าง เช่นสมมติว่าสะสมรองเท้าผ้าใบนะก็จะมีรองเท้าผ้าใบเยอะมาก ถ้ามีแบบนี้ต้องครบทุกสีอย่างนี้นะครับก็คือสะสมเหมือนเป็นงานอดิเรก อันสุดท้ายก็คือการช้อปปิ้งแบบตามสังคมนะครับก็เรียกว่า social buying นะครับเช่นเราไปดูคลิปวิดีโอ หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์บางคนอย่างนี้ครับรีวิวสินค้านะครับแล้วก็ซื้อตามเพื่อนนะครับจริงๆ ตัวเองไม่ได้มีความต้องการจะใช้ แต่ว่าอยากอยู่ในกระแสนะครับหรือว่าชอบอินฟลูเอนเซอร์คนนี้อยากเป็นส่วนร่วมอยากติดตามเขาอยากมีส่วนสัมพันธ์กับเขาในการที่จะไม่ตกข่าวนะไม่ตกการซื้อนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ไปซื้อมาตามแบบ social buying ก็มีทั้งหมด 4 แบบครับผม
ซึ่งปัจจัยที่มีส่วนกระตุ้นพฤติกรรม Shopaholic คือ
มันมีปัจจัย 3 ส่วนนะที่ช่วยให้เราติดมากขึ้นนะครับข้อแรกก็คือทางจิตวิทยา เช่นเรามีความเหงา เรามีความเศร้า เรามีความซึม เราโดดเดี่ยวอ้างว้าง เพราะฉะนั้นการซื้อก็คือเพื่อตอบสนองเราความรู้สึกของเรา เราจะได้เติมเต็มสมบูรณ์ ความเศร้านั้นจะหายไป แต่มันเป็นเพียงแค่ชั่วครู่นะครับ ข้อที่ 2 ก็คือการซื้อเหตุผลทางสังคม ก็คือเห็นเพื่อนซื้อ เห็นเพื่อนมี ไปที่ทำงานก็มีคนใช้กระเป๋าแบบนี้ สีนี้ รองเท้าแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นการซื้อตามกัน อันที่ 3 ก็คือถูกกระตุ้นจากเศรษฐกิจ ก็คือ เช่น มีบัตรกดเงินสดนะครับ มีบัตรเครดิตรูดเลยลดมี cashback อ๋อไม่อยากจะซื้อแต่แหมมี cashback งั้นก็ซื้อหน่อยละกัน บางทีการซื้อยังไม่ถึงแก่เหตุความจำเป็น ยังไม่ถึงแก่ความสามารถทางเศรษฐกิจ แต่เป็นการซื้อที่ถูกกระตุ้นโดยปัจจัยแวดล้อมนะครับ มันก็ทำให้เราหลายคนนะมีพฤติกรรมที่จะเสี่ยงต่อการเสพติดการช้อปปิ้งมากขึ้น
และยังรวมถึงปัจจัยทางโซเชียลมีเดียในปัจจุบัน
โซเชียลมีเดียนี่มีคนกระตุ้นการซื้อเรามากนะครับ บางทีมาจากอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ามาจากดารา บางทีเขาไม่ได้พูดตรงๆหรอกว่าเขามาขายอะไรนะครับ แต่ว่าภาพลง สื่อนะครับภาพ accessory อุปกรณ์ เสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นรองเท้ากระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับมันกระตุ้นความรู้สึกในเชิงบุคลิกภาพว่าเราอยากจะเป็นแบบนั้นครับเพราะฉะนั้นเวลาน้องๆเห็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนเด่นคนดังเน็ตไอดอลที่ใช้สินค้าราคาแพงเนี่ยนะครับต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะอยู่ในฐานานุรูปและสถานภาพทางสังคมแบบนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆวัยรุ่นก็ใช้เงินตามความจำเป็นของตนเองแก่เรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน
พฤติกรรม Shopaholic นั้นยังมีวิธีบำบัดรักษาได้
ปกติก็คือบำบัดด้วยการเจอหมอนะครับก็คือคุณหมอก็จะบอกว่าซื้อเพราะอะไรความจำเป็นหรือไม่นะครับใช้เงินไปเท่าไหร่เป็นหนี้เป็นสินเท่าไหร่นะครับการซื้อตอบสนองความรู้สึกทางอารมณ์ทางจิตใจอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องไปเจอคุณหมอนะครับอันที่2ก็คือการบำบัดด้วยยานะในบางประเทศก็มีการใช้ยานะครับร่วมกับผู้ที่มีพฤติกรรมเสพติดมากนะครับอันที่3ก็คือใช้กลุ่มเพื่อนบำบัดนะครับก็คือว่าเขาจะเอาคนที่มีปัญหาเรื่องของการพฤติกรรมเสพติดช้อปปิ้งเนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ให้การคุยสนทนาเป็นการเปิดมุมมองการเล่าเรื่องการบอกความเจ็บปวดนะครับการบอกว่าตัวเองซื้อแล้วเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใช้กลุ่มบำบัดเนี่ยนะครับร่วมกันอันที่4ถ้าเป็นตัวเราเองนะก็คือหลีกเลี่ยงลดเว้นการเดินห้างสรรพสินค้านะการไม่ต้องไปติดตามเรื่องโปรโมชั่นเซลล์ลดแลกแจกแถมประจำเดือนนึกออกไหมก็คือไม่ต้องไปดูนะครับเมื่อตาไม่เห็นมือก็จะไม่อยากไปกดช้อปปิ้งนะครับก็จะเป็นวิธีการที่บำบัดตัวเราเองได้
ในยุคที่โลกออนไลน์ทำให้การซื้อขายเป็นไปได้ง่าย ใครหลายคนที่มีพฤติกรรมชื่นชอบการช้อปปิ้งออนไลน์ และอาจจะเข้าข่าย Shopaholic แบบนี้ การรู้เท่าทันถึงสื่อที่มาเชิญชวน รู้ถึงภาวะอารมณ์ รู้ถึงเหตุผลของการจับจ่าย ก็อาจเป็นสิ่งที่นำไปสู่การจัดการกับพฤติกรรมนี้ได้อย่างดีขึ้นนะครับ และครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์